หลักฐานความซนฟ้องชัดๆ ขอพาไปส่องภารกิจประจำวันของน้องมิรินเด็กแสบแห่งภัทรฟาร์ม กับโหมดนักสำรวจโลกตั้งแต่เช้ายันเย็น ทั้งซนทั้งน่ารักจนแฟนๆต้องยิ้มตาม ภาพแรกเปิดฉากความป่วนทันที เห็นรถจอดอยู่เฉยๆไม่ได้จริงๆ มิรินต้องเข้าไปตรวจสอบใกล้ชิด งวงยื่นขาแทรกทำท่าจริงจังราวกับว่ากำลังเช็คสภาพรถ พร้อมตั้งคำถามในใจว่าของแบบนี้เล่นได้ไหมนะ จากนั้นความซนก็ยกระดับขึ้น เมื่อมิรินปีนขึ้นไปยืนบนก้อนหินริมน้ำแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้น แถมยังโชว์ท่ายากยืนทรงตัวเท่ๆ ราวกับนักผจญภัยตัวน้อยที่กำลังพิชิตภารกิจใหม่ น้องมิรินในวัยกำลังเติบโตอาจจะซนบ้างแสบหน่อยดื้อพอประมาณ แต่ทุกก้าวที่เดินทุกเรื่องที่ลอง ล้วนคือการเรียนรู้โลกใบใหญ่ในแบบของช้างน้อยตัวจิ๋วที่เต็มไปด้วยความสดใส จะแสบซ่าแค่ไหนสุดท้ายก็น่ารักจนทำให้หัวใจทุกคนละลายอยู่ดี สำหรับใครที่อยากสัมผัสความน่ารักของน้องมิรินและครอบครัว พร้อมบรรยากาศอบอุ่นที่ร่มแดนช้าง สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลหรือวางแผนเยี่ยมชมได้ที่เพจร่มแดนช้างได้เลยค่ะ
So you need to put behind the development. You should follow the line. And the line can change. You just give you a brief, like a brief, like how I just want. But then if you lie down, maybe a different.
อุ้ย
ทำไมสร้อยคอตึงๆ
Is there a reason why she
<laughs> มันคือแป้งใช่ไหมลูกมันคือแป้ง ทุกคน ไม่ได้เล่นนะครับมันคือแป้งมิรินบอก ห้ามดุนะครับห้ามดุห้ามดุห้ามว่า มิลินนะครับว่าเปื้อนเพราะมันคือแป้ง เอา เอาไอ้หนอนน้อยของป้าเอา อันนี้ก็แป้ง สรุปแล้วห้ามดุนะครับ ห้ามดุ You make me clean, I make myself dirty นะครับ ปรัชญาของมิลินคือ ถ้าคุณล้างตัวให้ฉันสะอาด ฉันจะทำตัวเองเปื้อน เพราะว่ามันคือแป้ง อ้าว สวยละ ลง อันนี้ก็แป้งครับ อ้าว ไม่ได้เอา เซลฟี่ก่อน มอง หนึ่ง เซลฟี่ก่อน หนึ่ง สอง สาม เซลฟี่ เซลฟี่ เลิก มองกล้อง หนึ่ง สอง มา เซลฟี่กับป๊า หนึ่ง สอง เซลฟี่ มิลิน เซลฟี่กับ โอ๊ย ผมเข้าตา เซลฟี่ เซลฟี่ Can we selfie? มองกล้อง หนึ่ง สอง หนู เซลฟี่ก่อนลูก เซลฟี่ เซลฟี่ มองกล้องมองกล้องเซลฟี่ จะได้รู้เปล่าเนี้ย